สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่ สิบสอง นาฬิกาวันนี้จนถึง สิบสอง นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองเป็นร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ทิศลมเป็นทิศลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศใน เจ็ด วันข้างหน้า แบ่งออกเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกวันที่ สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ทิศลมเป็นทิศลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงที่สองวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง สิงหาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ทิศลมเป็นทิศลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงนี้ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน